จากเรื่องกาหลงรัง และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
สวัสดีครับ
พระเอกน้องเอสเพชรดารา กราบคำว่ารับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน นางเอกน้องฝ้ายดุษฎี พร้อมด้วยน้องโนเกียเนกราบนะครับกราบคำว่ารับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที กราบขอบคุณรายการทีวีช่องสิบผ่านรัฐสภาวันนี้ที่มาถ่ายทำน้องโนเกียและทีมงานศรรามน้ำเพชร สำหรับพี่น้องจะทานน้ำนะครับเจ้าภาพบอกทานฟรีเลยนะครับน้ำอยู่ทางด้านหลังท่านผู้ชมครับโน่นครับอยู่ในถังน้ำด้านโน้นเลยครับไปนำมาทานได้เลยนะครับ
ผู้ยิ่งใหญ่ ขัตติยะ นามวัชระ บดินทร์ พร้อมด้วย อิน ทิลา เรารักกันมา ราบรื่น
องค์อัครา พระชายา นามอินทิรา นางนาฏได้ร่วมเชื้อ กมลชาติดูบรรยากาศสดชื่น มีน้ำพระทัยงดงามเปรียบไปด้วยความอารี
ตั้งแต่มีน้อง เป็นราณี ความสุขที่ก็มี มากขึ้น ขอเพียง มีน้องนอนกอด ไปเสียตลอดทั้งคืน
องค์ราชบุตร คู่พระนคร พบองค์บิดรมารดา เจริญวัน ชันสา ช่างสุกุรา ช่ำชื่นทรงมีพระทัย ที่เยือกเย็น หนูยึดไว้เป็น จุดยืน
มาก